ว่า
กลับเข้าสู่ playgang เล่นสนุกสุขยกกัวนะคร
ในัช่วงที่สองนั่นเองครับซึ่งช่วงนี้นะฮะพี่ลูกกอล์ฟก็จะมาพูดคุยกับพวกเราแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ
บ อืมใครอยาก ย้ำ เอส เอ็ม เอส ก่อน
ถูกต้องถูกต้อง
นี่ใครอยากพิมพ์ เอส เอ็ม เอส มาทักทายพี่ลูกกอล์ฟนะครับก็พิมพ์ พี จี เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์ศูนย์ ครับ
หรือว่าจะสามารถส่งคำตอบเข้ามาก็ได้นะฮะในหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดว่าเดินเดินอยู่เดินเล่นปั๊บเจอพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยจะทักทายเขาว่าอะไรอ่ะอย่างพี่มานี่จะทักทายว่าอะไรนะ
Hi
และสมมติว่าถ้าไม่ใช่ฮอยอะ
Oops
อุ๊บนี่คืออะไร
อุ๊บเป็นคำอุทานของพี่ลูกกอล์ฟเลย
อ๋อ
ในเนื้อคู่อยากรู้ว่าใครไง
แล้วคือพี่จะไปอุทานอะไรพี่เขาอะ
อ้าวก็ตกใจไงช็อก
อ่ะก็สามารถส่งคำตอบเข้ามาได้นะฮะ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์นั่นเองนะฮะหรือว่าจะโทรเข้ามาคุยกันสดๆเลยนะครับในช่วงหน้า
ใช่ครับ
สี่เอ่อศูนย์สอง หกห้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ถึงสามนั่นเองครับอ่า
อ่า ไปเข้าช่วงกันเลยดีกว่า
เข้าช่วงเลยไหม
กับช่วงนี้ Play
อัปเดต
Woo คงรอกันไม่ไหวแล้วนะ
ครับผม
ขอเชิญพี่ลูกกกก
เอ๊
<laughs>
Hi Hi สวัสดีค่ะเด็กๆอืมฮัลโหลค่ะสวัสดีขอกอดได้ไหม
พี่น้องสวัสดีครับ
กอดด้วยครับเออ
คะ พี่เป็นการทักทายแบบผู้ชายอะค่ะ
อ่า
พี่ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
วันนี้เชิญเชิญพี่ลูกกอล์ฟนั่งเลยครับ
เชิญนั่งเลยพี่
Hi ฮัลโหลน้องทอมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
อ่าวัน
ทักทายแบบสไตล์พี่ลูกกอล์ฟหน่อยพี่
เออคือที่จริงเราไม่ได้เหมือนไฉไลขนาดนั้นนะ
อ่า
อ๋อตัวจริงครับ
เออเราก็จะทักทายธรรมดาแบบฮัลโหลสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยเราจะมีอีกมุมหนึ่งคนชอบคิดว่าเราจะเป็นแบบเออตุ๊ดแรดๆใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ที่แบบ <laughs> ไอ้พูดคำว่าตุ๊ดได้ป่ะคะเออ
ได้ครับรายการ
ได้
จะชอบเออเออคือคนชอบคิดว่าเราเป็นตุ๊ดแรดๆที่จะแบบ
เราอิสระครับ
แต่ความจริงแล้ว
คือเราก็ เราไม่ได้เล่นกับทุกคนน่ะคือเราไม่ได้แบบเจอแบบแม่ค้าขายกล้วยปิ้งแล้วก็แบบฮัลโหลแม่ค้า
อ่า
<laughs> เราว่ามันมันมีเรื่องของกาลเทศะมันเป็นแค่ละคร
อ่า ใช่ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าพี่กับลูกกอล์ฟเนี่ยเจอคนที่ไม่สนิทด้วยก็จะไม่ได้เล่นด้วยอะไรขนาดนั้น
นึกออกไหม เออที่จริงเราขี้อายเออไม่ได้ขี้อายขนาดนั้นแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าสนิทเราก็จะเล่นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบข้างทางอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะแบบว่าเอ้ยวางตัวหน่อยว่ายังไงอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อข้างทาง
เราเป็นคนมีภาพลักษณ์อะเนาะเชื่อว่าการออกรายการนี้อาจจะมีคนเออเฮ้ยเราสวยจังในจออาจจะมีคน อาจจะมีคนเกลียด
สวยจริงครับสวยจริงครับ
อาจจะมีคนเกลียดเรามากขึ้น
ไม่มีคนเกลียดพี่กอล์ฟมากขึ้นแน่นอนเลยนะครับ
เป็นขวัญใจเลยนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวขอถามเกี่ยวเรื่องของหัวข้อ เอส เอ็ม เอส เมื่อกี้แล้วกัน
ค่ะ
ที่มีคนแบบว่าเอ่อเอาแบบว่าคำทักทายที่แปลกๆจากคนที่แปลกหน้าที่มาเจอพี่ลูกกอล์ฟ
อืม อืม ก็จะ
เอาแบบที่พิลึกที่สุดอะพี่ลูกกอล์ฟ
เออมีน้องคนหนึ่งพอเจอเราก็เหมือนแบบเขาก็พูดอะไรไม่ออกเลยคือต้องต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่าคือเราไม่ได้แบบดังในขนาดแบบเป็นดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่เคยแบบวางตัวเป็นดาราคือเรามีงานน้อยมากเราแทบจะไม่รับงานใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้า ดีกว่าของชีวิตเนี่ยเราเป็นติวเตอร์สอนภาษาอังกฤษ
ฮะ ติวเตอร์
ครับ
ที่โรงเรียนของตัวเอง
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยจะช็อกทุกครั้งที่เวลาไปเจอแบบน้องตามข้างทางเราก็แค่เล่น Facebook แล้วมันมีแฟนเพจเยอะ
อืม
คนก็เหมือนคงตามเรามาตลอดตามที่เราแชร์มีครั้งนึงเราไปเจอน้องในห้องน้ำอะไรเงี้ยเป็นน้องเป็นเออเป็นน้องตุ๊สน้องตุ๊สก็เหมือนแบบตกใจแล้วก็เหมือนมือสั่นแบบเฮ้ย
ฮะ
แล้วแล้วคือเราก็แบบ แล้วคือเราเพิ่งฉี่เสร็จแล้วก็เออยังไม่ได้ล้างมือแล้วแล้วก็แบบแล้วยังไงดีเอ๊ะเอ๊ะหนูสุดท้ายเราก็ต้องแบบแอบล้างมือก่อนแป๊บนึงแล้วก็บอกว่าคือเขาพูดไม่ออกจริงๆนะ
อ่า อ่า ครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าหนูหนูคือพี่ไม่ได้เป็นนิชคุณไงลูก
อ่าไม่ต้องกรี๊ดขนาดนั้นก็ได
คือหนูต้องหยุด้อ่ะเรามีอะไรเราคุยกันดีๆแล้วคือคนคนในห้องน้ำก็เริ่มมองแบบอีตุ๊ดนี่ทำอะไรเด็กอีตุ๊ดนี่ทำอะไรเด็กเด็กก็แบบ
อ่า
<laughs> อย่างเงี้ยไม่ไหวอ่ะ
คือคือเหมือนเขาเจอไอดอลไง
คือเขาเป็นเพราะเพราะอะไรครับช็อกเหรอครับ
คือมันเหมือนแบบเราว่าอย่างคนบางคนในแฟนเพจเราใช่ไหมเขาอาจจะตามเรามานานบางคนตามมาสองปีเนอะ
ครับ
ครับ
เราว่าบางทีพอการเจอกันมันก็อาจจะแบบตกใจอะไรเงี้ยว่าเจอเราอะไรเงี้ย
คือแอบปลื้มมานานแล้วประมาณ
ใช่
ใช่
นั้น
แต่แต่ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะของการ เออเหมือนกวนตีนนะคะถ้าเป็นการทักทายจากคนแปลกหน้ายิ่งช่วงที่แบบเป็นเนื้อตอนนี้ซาแล้วเราดีมากรู้สึกดีกับชีวิตมากเลยอะ
โอ้ ฮะ
แต่แต่ก่อนตอนที่แบบเนื้อคู่มามันเหนื่อย
ทำไมพี่
อ๋อคือ character ของไฉไลจะออกแบบ
มากเลยอะ คือเรา
แนวหน้าหมั่นไส้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราดูหน้าหมันไส้คือเอาจริงคือเราไม่โทษอะนะคะคือถ้าเราเป็นตุ๊ดที่เราเป็นใครก็ตามดูอยู่ที่บ้านแล้วคงแบบมึงเป็นอะไรอะก็คงจะหันไปถามมึงเป็นอะไร
แม่ผมยังเป็นเลยครับ นั่งดู
คือก็จะมาในแนวแบบว่าเอ่อค่อนข้าง approach เข้ามาหาแบบรุนแรงเช่นอย่างเด็กผู้ชายก็จะแบบเอ่อใช้ไล่ใช้ไล่อย่างเงี้ย
อ่า เออโห
คือเรียกไปเรื่อยๆแบบดังๆแบบไม่มีการศึกษาใช้ไล่ใช้ไล่แล้วก็
รู้
โอ๊ยกูกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยไม่มีความสุข
อ่า
เอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วนอกจากผลงานที่มีอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งคือรายการ โอ เอ็ม จี ทาง playchannel ของเราเนี่ยแล้วก็สถาบันสอนภาษาอังกฤษเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอีกบ้างพี่ลูกกอล์ฟ
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเพราะว่าเออ คนจะชอบบอกว่าทำไมไม่ยอมไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้ต้องบอกจริงๆอะค่ะน้องน้องท๊อปแล้วก็น้องมาร์ชว่าเวลานอนน้อยมากนะเพราะว่าแค่เลือกทำโรงเรียนเนี่ยมันไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วไม่มีผลงานเลยค่ะมีแค่รายการ
ครับครับ อืม
โอ เอ็ม จี แล้วก็เราก็เล่น Facebook เล่น Twitter ซึ่งใช้เวลาเยอะนะคะแล้ว
ครับ จริงจริงเข้าใจพี่
เข้าใจใช่ปะ ใช้เวลาเยอะมาก
แค่เล่นเล่นสองอย่างนี้ก็แบบกินเวลาชีวิตเราไปเยอะแล้วอ่ะ
เออจริงๆแล้วก็เราก็ไม่มีอะไรละหนังมีติดต่อมาเยอะมากเลยนะเราบอกปฏิเสธไปแทบทั้งหมดเพราะว่า
ทำไมอ่ะพี่
เล่นไม่ได้อะคือส่วนใหญ่แบบคือหนึ่งเราเป็นตัวเล็กตัวน้อยเราไม่ได้ดังคือเราไม่ได้เป็นแบบนี้ออกมาเอ่ออ้ำพัชราภาและลูกกอล์ฟคณาทิพย์มันไม่เท่ากัน
อืม
คือเราเลือกไม่ได้ไงเราก็เลยไม่ไม่อยากทำตัวเป็นปัญหาดังนั้นเวลาคิวหนังเนี่ยมันจะนัดแล้วมันจะนัดหลายวันเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้แน่นอนอย่างแบบรายการเราจะให้ได้อย่างเงี้ยมาแป๊บเดียวเพราะว่าที่เหลือคือเราต้องอยู่ที่โรงเรียนพิธีกรอย่างเงี้ยติดต่อมาเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ ชั่วโมงสองชั่วโมง ฮะ
ทำไม่ได้เลยน้องท๊อปแบบมันไปไม่ได้อ่ะ
แสดงว่าพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยเลือกที่จะเป็นเอ่อติวเตอร์ใน priority ที่หนึ่ง
นานมากแล้ว
นานมากแล้ว
ไม่เคยไม่เลือกเลือกเลือกมานานมากแล้วตั้งแต่แบบว่าตั้งใจจะทำโรงเรียนมันมันก็ไปทำอย่างอื่นไม่ได้จริงๆถ้าถ้าว่างก็อยากทำนะ
ครับอ๋อ ฮะ
มันเงินดีมันก็ยอมรับไปไปพูดพูดเป็นพิธีกรอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนพวกหนูไงร่ำรวย
อ่า
อุ้
นี่ท็อป เรียกว่าเสียท็อปดีกว่า
ย
ทุกวันนี้นั่งรถเมล์มาครับผมสายสามแปด
เวลานี้ แล้วทราบว่าพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยเรียนมาทางด้านนิเทศอะพี่แล้วทำไม
ก็
อ่า
ค่ะ
แบบคิดยังไงอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ไปเปิดทางด้านแบบสอนภาษาอังกฤษ
คือถ้าใครที่ตามกันมาตลอดเนี่ยการสอนพิเศษมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับเราเลยเนอะที่จริงเราสอนมาประมาณหกจะเจ็ดปีแล้วเรา
อ๋อคือเข้ามหาลัยก็สอน
ตั้งแต่สมัยเรียน
ตั้งตั้งแต่
แล้ว
เลย
สมัยเป็นนิสิตคณะนิเทศศาสตร์จุฬาเอ่อ ก็ปีปีหนึ่งปลายๆก็เริ่มสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเยอรมัน
ครับ
ก็สอนเพราะว่าเอาเงินเฉยๆแต่สุดท้ายก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบมันเพราะว่าหนึ่งเราเป็นคนชอบถ่ายทอดความรู้เราชอบการสื่อสารและเราชอบเห็นคนฉลาดขึ้น
อืม ครับ อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไปอาชีพนี้ดีกว่า มันประจวบเหมาะกับเอ่อที่เรารู้สึกว่างานในนิเทศเนี่ย อันนี้บอกตรงเลยนะ
อืม
เราเคยอยากเป็นดาราอยากเป็นดีเจอยากเป็นหลายๆอย่างมากอยากเป็นแบบอุ้ยแบบนึกออกมาให้คนแบบอย่างเงี้ยแบบเป็น
เซเลบ
ใช่ แต่สุดท้ายเรามานั่งนึกจนถึงจุดหนึ่งแล้วว่ามันเป็นงานที่ชีวิตเราไปผูกติดกับคนอื่นค่อนข้างเยอะ
อืม
คือมันเห็นได้ตัวอย่างหลายๆหลายๆอย่างจากเพื่อนรอบรอบกายของเราอะคือบางครั้งแบบเราเก่งแค่ไหนหรือเราแบบเรามีของดีแค่ไหนแต่ มันพร้อมจะจบไปด้วยคำแค่ว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบ หรือด้วยคำแค่ว่าโอกาส
จริงครับพี่
หรือแบบช่องหลุดอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับตัวเอง และเราจะไม่เป็นลูกจ้างใคร เราจะไม่ปล่อยให้ใครก็ตามที่แบบมีอำนาจในการมีชี้นิ้วสั่งแล้วแบบโอเครายการนี้ยุบทั้งรายการเอาตาย สามสิบ ชีวิตแล้ว
ฮัลโหล
เราเราไม่ทำเราก็รู้สึกว่านี่แหละ เราก็เลยแบบต้องหาอะไรทำแล้วเราก็รู้สึกว่าไปเจอการสอนเราชอบมากก็เลยแบบเออเปิดโรงเรียนดีกว่า
ฮะ
ถามว่าทำไมไม่เรียนครู
อืม
ตอนนั้นมันเลือกไม่ได้ละ
ครับ
มันเข้ามานิเทศละ
อืม
แต่เออก็ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษใช่ไหมคะแล้วก็ก็เลือกที่จะเรียนละครเวทีอีกคือเราเนี่ยเป็นคนพี่เป็นคนโรคจิตอย่างนี้ คือพี่จะ
ทำไมฮะ
พี่โรคจิตอยู่ดีก็ยอมรับว่าตัวเองว่าเป็นคนโรคจิต
เป็นไอดอลคนแรกเลยที่มาบอกว่าเนี่ยเราโรคจิต
คือเราอ่ะจะชอบแบบ เราจะชอบตามเด็กสายศิลป์จะเป็น คือเราจะชอบตามความรู้สึก
เป็นติสติสอาร์ตอาร์ตอะไรเงี้ยครับ
อืมนึกออกไหมนึกออกไหมคือเราจะแค่รู้สึกว่าโอ๊ยณ
ครับ
moment ถ้าไปเรียนต่อโทโอ๊ยเรียนอะไรดีเรียนอะไรดีระหว่างแบบโอเค อักษรศาสตร์ไหมหรือว่าเรียนละครเวทีเราก็แค่คิดในใจโอ๊ยละครเวทีมันต้องเก๋มากแน่เลยต้องเจอผู้ชายดีๆแล้วก็เจอจริงๆ
อ๋อย
ดีมากอุ้ยขอโทษเออ
เจอเจอดีๆแล้วสานต่อมาถึงทุกวันนี้ไหมครับ
เออใช่ใช่ก็คบกัน
อ๋อจริงเหรอคือการอ๋อก็คือ
อืม
คือหนูเห็นพี่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าพี่โสดนะคะ
พี่
คือที่หนูมาแตะตัวพี่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าพี่แบบแฟนพี่ไม่หึงหนูก็ใส่พลอยปะ
อุ้ยอุ๊ยขอโทษนะพี่เขา
พี่เป็นผู้หญิงดีๆ พี่ต้องเสียเนื้อเสียตัวให้หนู
พี่ เออ
เอ่อ anyway ถึงไหนแล้วลืมเลยนึงท็อป
พี่ไปเจอเออผู้ชาย
ก็เลือกเรียนคือเราเราเป็นคนโรคจิตตรงที่เราเลือกตามใจตัวเอง
ครับ
ใช่
คือเรารู้สึกว่าโอเค อยากเรียนอันนี้แหละ ผลยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ถ้าเรียนอันนี้นะตอนนี้อะมันคงสนุกมากเลยเนาะ
ครับแล้วช่วงเวลานั้นเป็นไงสนุกไหม
แล้วมัน เฮ้ยเป็นช่วงเวลาที่ดีสุดในชีวิต
เรียนเรียนกี่ปีอะพี่ละครเวที
เราเรียนพี่พี่ก๊อฟเรียนละครเวทีปีเดียวเรียนกำกับละครเวที
คือแบบ
ครับ
มันเล่นแสดงอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
เปล่าเรากำกับไปเรียนก็คือที่นิเทศเนี่ยเรียนเป็นนักแสดงแต่พอไปที่ประเทศอังกฤษเรียนเป็นผู้กำกับ
ครับ
อ่า
ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
คือคนก็จะถามว่าแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับการสอน อันนี้ขอสรุปนิดนึงคือ เกี่ยวตรงด้านที่ว่าโอเคภาษาอังกฤษของเราเนี่ยเราก่อนไปเราก็ดีประมาณหนึ่ง
ครับ
ครับ
เราจึงมีเพราะว่าเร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 ียนด้วยตัวตัวเองมาโดยตลอดเราแบบล้มลุกคลุกคลานแบบว่าอะไรเงี้ยลองผิดลองถูกพอไปที่นู่นสิ่งที่เราได้จริงๆมันก็เป็นเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันมากๆ
อุ้ย
วัฒนธรรมเอยการออกเสียงที่ถูกต้องเอยหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันมันก็เพียงพอแล้ว แล้วการเรียนนิเทศศาสตร์เนี่ยกับหรือพวกละครเวทีเนี่ยขอบอกเลยนะอันนี้มันเป็นเทคนิคที่เราว่ามันทำให้การสอนของเราเนี่ยต่างจากครูคนอื่น คือศาสตร์การสอนเนี่ยลูกก็รู้สึกว่ามันเป็นพี่รู้สึกว่า มันถ้าอยากทำให้มันสนุกอะเอาความเป็นละครเวทีหรือการเป็นละครเข้ามาช่วยเนี่ย
เข้ามาใส่ด้วย
มันดีมาก เพราะว่าพี่สอนอย่างเงี้ยร้อยรอบพี่พูดสิ่งเดียวกันตลอด
ฮะ
แต่สิ่งที่นักแสดงจะรู้ก็คือว่าคุณเล่นร้อยรอบคนดูไม่เหมือนกัน ดังนั้นมันต้องดูเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นในทุกๆ ครั้ง แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราสอนเราจะสอนเรื่อง present sim เนี่ยนี่คือครั้งที่ ห้าร้อย แต่ทุกครั้งที่เราพูดมันไม่เคยเหมือนเดิมเลยอะ
มันต้องรู้สึก fresh ใหม่ตลอด
ลอง
ใช่จริง
เวลา
ลองลองสอนให้ดูได้ได้ไหมพี่
ๆ อะไรอะ
ถือว่ามาร์คกับท๊อปเป็นนักเรียน
คือเออเรามีความเชื่ออยู่เสมอว่า
ครับ
เออปกติเวลาสอนอย่างเงี้ยมันมันมันต้องอยู่ในห้องที่บรรยากาศแบบพอเหมาะอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาลองคือการสอนของพี่เนี่ยที่จริงมันไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนเลยเนอะพี่เป็นคนที่สอนแบบเอ่อค่อนข้าง
ครับ
straight forward ก็คือซึ่งตรงไปตรงมา
ครับ
ครับ
มากๆเอ่อ สิ่งที่เราจะต้องปรับก่อนเลยนิดนึงแล้วกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้อันนี้เป็นช่วงนี้เลยได้ใช่ไหมเราคุยเรื่องเรื่องการสอนภาษาอังกฤษแล้วกันเราว่าคนไทยเนี่ยยังไม่ต้องปรับ
ได้ จัดไปเลยฮะ
accent หรือ pronunciation หรอกขอให้ปรับ
ฮะ
attitude ก่อน attitude เนี่ยก็คือทัศนคติ
ทัศนคติ
คือทัศนคติเนี่ยคือคนไทยเนี่ยหนูมีปากกาไหมพี่อยากได้ปากกา ไม่ไม่มีอ่ะ
ไม่น่ามีพี่ลูกกอล์ฟ
ไม่เป็นไร พี่ดูขยับตัวเยอะ คือ คนไทยเนี่ยชอบมีความเชื่ออย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าคนที่พูดภาษาอังกฤษได้
ครับ
ก็คือคุณกระแดะมาก แต่เราขอเราขอปรับใหม่แล้วกัน เราขอปรับว่ามันคือเป็นอีกภาษาหนึ่งการออกเสียงหลาย ๆคำเนี่ยมันมันไม่เหมือนภาษาไทย ทำไมเราถึงรู้สึกว่าภาษาอังกฤษกระแดะเพราะว่าลองดูเสียงเสียงที่มันกระแดะในภาษาอังกฤษเช่นเสียงตัว V V เนี่ยอยากให้ซูมปาก V มันเป็นเสียงที่มีการกัดปากเบาๆ
V
เหมือนอยู่ดีเราพูดคำว่าวุ้นเส้น
อ่า
อันนี้มันประหลาดเนาะแต่มันเป็นเสียงที่คนคนถูกไหมเขาพูดว่า
อ่า
vow เขาพูดว่า very มันมีเสียงนี้อยู่ในในของเขาถูกไหม
Violet
ถูกไหม violet หรือ violent หรือ violence เนี่ยมันเสียงเนี้ยแต่พอเรามาพูดปุ๊บเนี่ยคือเสียงที่กระแดะ S นี่ดูกระแดะมาก เพราะว่าปกติเนี่ย เสียงเสียงพวกสอเสือซอโซ่ในในภาษาไทยมันอยู่ขึ้นต้นประโยค
ฮะ
ครับ
ใช่ครับ
เหมือนหนูด่าว่าเสือกอันนี้มันอันนี้เราพูดได้แต่ถ้าเราเราพูดว่าโรงเรียน
เออ อันนี้พูดได้
อ่ะ
โอ้โหดูกระแดะขึ้นมาทันที
ผิดที่ละทั้งที่มันแค่แบบ schools โรงเรียนหลายๆโรงเรียนหรือเสียงตัว
ฮะ อ่า
L ที่มีการลิ้นแบบเบาๆ L
L
ถูกไหมเราเพราะว่าคนไทยเราไม่ได้ชอบใช้ลิ้น
L L
ใช่
ถูกไหมคะ
อ้าว
อ่ะ
ไม่ไม่พี่ว่าเสียงเรา คือนอกจากเสียงรออะไรนะ
อันนี้ อันนี้ไม่รู้จริงๆครับพี่
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้
แต่ท๊อปไม่ใช่คนไทย
ชอบชอบ
ทำไมฮะ
ท๊อปชอบใช้ลิ้น
ใช้ลิ้น
อ่า
ชอบบ้า
พี่มาร์ทโยนงานให้ผมอีกแล้วครับผมผมชอบใช้ลิ้นในการนี่ฮะ
อ่ะหรือหรือหรือเสียงหรือเสียงตัว
อมลูกอม
R หรือว่าเสียงแบบ th เสียง th ยากสุดอันนี้ขอแล้วกันเหมือนแบบ the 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 เสียงที่ลิ้น
The the
The
ออกมา เราเราเป็นภาษาที่สุภาพภาษาไทย
the
ฮะ
เราไม่มีแบบลิ้นออกมาเลยดังนั้นเวลาคุณพูดว่าแบบเอ่อ the book the อย่างเงี้ยหรือพูดว่า strength มันมันเหมือนคุณพูดว่ากาแฟ อ้าวมันคือเสียงแค่นั้นเอง ซึ่งเราว่าเนี่ยคือเรื่องที่ต้องปรับก่อนว่า คือเราจะบอกเด็กเสมอว่านักเรียนคะอ่านให้ถูกต้องเรา pronounce หรือออกเสียงให้ถูกต้อง
ครับ
ถ้ากระแดะจะเป็นอย่างนี้ ถ้าพี่บอกว่าโอเคออกเสียงธรรมดา เช่นคำว่า เอ่อ Violent ที่แปลว่ารุนแรงอันนี้คือแค่ออกชัด violent
Violent ครับ ไหนถ้าลองออกแบบกระแดะดู
ถ้ากระดาษคือ violent พี่ว่าอันเนี้ยบางทีแบบพอพูดอย่างเงี้ยเด็กก็จะตกใจเหมือนพอพออาจารย์เขาไป
ฮะ
push มากๆบอกว่านักเรียนต้องพูดว่า violent อันนี้เด็กก็จะแบบโอ๊ยตายแล้วอะไร แต่ถ้าพี่แค่แบบเนี่ยนักเรียนออกให้ชัดๆว่า violent แค่เนี้ยมันก็ไม่กระดาษแล้วเราว่าเราว่ามันเรื่องขือง
อ ม
ความคิดเนาะไม่งั้นพอคนคิดว่ากระดาษปุ๊บมันต่อไม่ได้อะคุณไปต่อไม่ได้จริงๆอะค่ะก็ไม่ต้องเรียนเก็บเงินไว้ไปซื้อข้าวกินแล้วก็นอนไป
เออ
แล้วแล้วพอปรับทัศนคติแล้วพี่กอบต้อง
แต่
ดีมาก
ต้องทำอะไรต่อครับ
เออพอปรับทัศนคติแล้วเนี่ยเด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกล้าอ่านออกเสียง
ครับ
ครับ
คือน้องท็อปกับน้องมาร์ทเชื่อไหมว่าคนที่บอกว่าภาษาอังกฤษมันง่าย เราเคยคิดมันเป็นอย่างนั้นนะคนชอบบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันง่ายนิดเดียว
ใช่
เราขอบอกเลยมันง่ายนิดเดียวแต่มันยากเยอะมาก
ยากเยอะมาก
อืม
คือถ้าจะเรียนให้มันชุ่ยๆอ่ะมันง่ายถ้าจะเรียนคำศัพท์คำหนึ่งเช่นคำว่า reveal reveal ที่แปลว่าเปิดเผย R E V E A L ถ้าจะเรียนว่า
เปิดเผย
reveal เปิดเผยเรียนแบบง่ายๆ ชุ่ยๆ แล้วพูดแค่ว่า reveal เปิดเผยอันนี้ง่ายแต่ถ้าจะเรียนให้มันชัดว่า reveal อันนี้เราว่ายากอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืม
แล้วถามว่ามีเด็กไทยกี่คนที่สามารถพูดประโยคเช่นคำว่า I love you คำว่า love มีกี่คนที่พูดคำว่ารักคำสั้นๆง่ายๆในภาษาอังกฤษที่ถูกต้องเราว่าน้อยมากเพราะทุกคนพูดเพราะทุกคนรู้สึกว่าเวลาคุณพูดตัว L และตัว V ว่า love กระแดะ
อืมซึ่งความจริงเนี่ย คนไทยก็แบบ I love you
ถูกไหมทุกคนไทยก็กูเป็นคนไทยกู
Love love
อ่า
จะพูดอย่างนี้แหละ I
ซึ่งมันผิด
I want to come with you you want to go with me ไหม
เออ
ผิดไหม เป็นเรื่องส่วนตัวน้องท็อป personal ภาษาอังกฤษมันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆคือแล้วแต่คือถ้าคุณรู้สึกว่าอันนี้มันเป็น
ฮะ
way ที่คุณอยากแบบใช้ในชีวิตก็ก็แล้วแต่คุณ
แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยจะมาเรียนพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยก็ต้องปรับเรื่องทัศนคติก่อน
เราว่าต้องปรับเพราะว่าเพราะว่าพี่ไม่พี่ไม่ชอบสอนภาษาอังกฤษให้แบบรู้ศัพท์เป็นแบบล้านล้านคำแต่เราสื่อสารไม่ได้เลยพี่รู้สึกว่า
หู
อืม
เราเรียนให้
เน้นเรื่องการของ communication
ได้พอประมาณเราเรียนหนึ่งคำไปมันใช้ยังไงวะที่เราไปท่อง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 เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของประโยค
ฮะ ผมรู้สึกเสียดายมากที่ผมไม่ได้เป็น
พี่ก็เสียดาย
ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของพี่ลูกกอล์ฟ
นี่ท็อปไปสมัครพรุ่งนี้เลย
พรุ่งนี้เลยไหมตอนนี้ยังมีคอร์สอะไรอยู่ไหมฮะ
ยังทันยังทัน
อ๋อตอนนี้เพิ่งเปิดไปแต่ว่ายังไม่ได้เช็คกับพนักงานก็คือที่มันเต็มไปถึงปีหน้า
อ่า
ก็ต้องรอ
แล้วมาถามเรื่องนี้ดีกว่าพี่มาร์ทคืออยากจะอยากจะรู้มากพี่ลูกกอล์ฟว่าความรู้สึกแรกที่เราได้เปิดโรงเรียนเป็นของตัวเองแล้วก็ได้สอนลูกศิษย์มากหน้าหลายตาลูกศิษย์น่ารักน่ารักลูกศิษย์ที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
คิวแน่นมาก
ความรู้สึกแรกเหรอ เอ่อคือ หนูเคยมีสิ่งที่เหมือนอยากทำมากๆที่สุดในชีวิตมา ตอนนี้มียัง
ก็ มีนะอย่างพี่มาร์ทอยากทำอะไร
มีครับ อยากเป็นสจวตครับ
เฮ้ยจริงดิ
เออ
อยากลองสักครั้ง
มียัง
อยากเป็นดีเจ
เออ มันมันบอกไม่ได้คือถ้า มันต้องไปลองเองอะแต่พอ
เหมือนฝันมันมาถึงจริงไหมพี่
คือสั้นๆเลยนะ สถาบันกวดวิชาแห่งนี้ที่ชื่อว่าอ่ะเรามีอย่างที่ใช้สอนกับมัน เรา กลับมาประเทศนี้จริงๆคือ
ครับ
ถ้าไม่มีโรงเรียนแห่งนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่รักเพื่อนเราไม่รักครอบครัวไม่รักอะไรนะถ้าเราไม่ได้อยากทำโรงเรียนเราจะใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษ นี่คือสิ่งที่เราอยากทำมันมันคือเราเราค้นพบเองอะคนคนหนึ่งที่เกิดมาในแบบชีวิตนี่ยี่สิบหกปีแล้วเนี่ยมันคือแบบที่สุดแล้วอะถ้าทำได้นะฝันอื่นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเลย
ครับ
อืม
แล้ววันที่มันแบบเริ่มเปิดเราแบบ คือคนที่เขาลงแรงหนักจริงๆเนี่ยมันไม่รู้ก็ไม่ต้องมาบอกมันเหนื่อยอะไรมากแค่ไหนหรอก
ครับ
มันจะรู้จริงๆว่าแบบ โอ๊ย คือมันเป็นแบบ
สำเร็จแล้ว
มันมันมากกว่าน้ำตา มันเป็นอารมณ์หลายๆอย่างแบบรวมๆกันแล้วมันก็มันรู้สึกว่าเฮ้ย เลือกถูกเหมือนกันนะที่กลับมาแล้วมันก็เป็นรูปเป็นร่างที่ดีแล้วมันก็เป็นเป็นรู้สึกแบบมันสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองอะไรเงี้ยคือท๊อปกับมาร์ชบอกแล้วกันคือเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้ตอนจบแล้วกันเนอะคือพี่เป็นแบบนี้ใช่ไหมพี่เบี่ยงเบนทางเพศ
ครับ
พี่เป็นตุ๊สถูกไหมคะหลายๆคนเรียกคือเห็นเราแบบดู happy มีความสุขแล้วก็ดูสวยมากเอ่อ
ฮะ
<laughs> ถูกไหมคะคือคนชอบ
ถูกต้อง
ถูกครับถูกครับ
คิดว่าเราดู happy มีความสุขแล้วก็วงเล็บสวยมาก
แล้วก็ดูแลสวยมาก
ถูกต้อง แต่การเป็นเพศที่สามอ่ะ มันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างเยอะเหมือนกันเนาะและการทำโรงเรียนนี้เมื่อเราเปิดเราเปิดโรงเรียนเสร็จปุ๊บเรารู้สึกว่า
อืม
จบแล้ว เราไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วแค่นั้นเองที่สุดมันคือที่สุด
อืม
พี่มาร์คคือผมนั่งนั่งคุยกับพี่ลูกกอล์ฟตอนนี้นั่งสัมภาษณ์พี่ลูกกอล์ฟตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมได้พลังอ่ะ
ไม่เหมือนได้อะไรเยอะมากอ่ะ
จริงๆตอนพี่ตอนที่พี่ลูกกอล์ฟเลือกพูดเรื่องโรงเรียนของเขานี่ คือจากสายตาของเขาอ่ะมันสื่อเข้ามาถึงผมเลยนะ
จุดพลังว่าเราต้องไปถึงฝันให้ได้แบบพี่ลูกกอล์ฟ
ใช่ และยิ่งเสียดายมากขึ้นอีกที่ผมไม่ได้มีโอกาสเป็นลูกศิษย์ของพี่ลูกกอล์ฟ
แน่ ก็รีบไปสมัครดิท็อปไปขอเขาเรียนแบบนั่งบนพื้นก็ได้
ได้
เดี๋ยวให้เรียนฟรีเลย
เออ
โอ้
โอ้ย
เออเออ
ดีจังเลย
ไม่มีเงินเหรอฮะ
ช่วงนี้กินแกลบมากตอนนี้ประหยัดจนเกือบจะตะหนีแล้วครับพี่
เออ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 
แต่ว่าช่วงนี้เราคุยกันพอประมาณเลยเดี๋ยวช่วงหน้ายังคุยกันต่อแน่นอน
มาช่วงหน้าเราจะเปิดให้โอกาสทางบ้านคุยกับพี่ลูกกอล์ฟนะครับ
ครับ
โทรมากันเยอะๆนะครับ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ถึงสาม นะครับ
หรือว่าทาง เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ พี จี เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วส่งมาที่ สี่แปดศูนย์ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับในหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดเดินไปเจอพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยจะทักทายพี่ลูกกอล์ฟว่าอะไรอ่าส่งเข้ามาเยอะกันเลยนะฮะแล้วก็ช่วงหน้ามาคุยกันต่อแน่นอนกับ
ในหัวข้อ อืม
playgang เล่นสนุกสุขยกกวน
เล่นสนุกสุขยกกวน